ดรอปดรอปละมาละ
โอ้ย เอ้า โอ้ยเหี้ยอ้วน
กระโดด
กูไม่ได้ body shaming หรืออะไรทั้งสิ้นดิเหี้ย
อู้หู
หมอคะหมอคะเจ็บค่ะ
หมอคะ หมอ
หมอคะ
หมอมาหิว
หมอกูเจ็บ
หมอมาหิว
หมอ
หมอมาหิว เปิดมาเอกเปิดไปคุยวัน
หิวกู
Dog you can thanks.
ผมเคยแบบว่าใช้ Touchpad Notebook เล่นซีฟูมาแล้วปรากฏว่า
เป็นไง
เหี้ย
โดนฟาจากระทืบน้ำแตก
แต่
แตกไอ้เหี้ย
อายุประมาณ70อ่ะ ก็ต่อยมันไม่ได้ <laughs> แต่บล็อก
อ่ะหายเอ้า
หัน จอยังหันไม่ได้เลยอะพี่
เอ้าหายไปแล้วไม่ใช่เหรอขวาบนหายเลย
เอ้า เอ้าพอเปิดในวิดีโอมันหายไอ้ปัญญาอ่อนควาย
พี่ชาบ
ฮะ
พอรู้หน่อยฮะ
ไหน
รูทีน
หันตูดมา
เฮ้ย อ๋อ
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่อย่างนี้ดิ
พี่ชายจะ
ไม่ได้สีดวงอยู่
พี่ชายจะรอตูด
ได้
นะ
เมื่อเราไม่สามารถต่อต้านได้เราต้องเข้าร่วม
เอก
เข้าร่วมแม่งเลย
นะเอกล้างของมานะเอกมาอาปากมา
เย่ไม่
บ้า
เย่เก่งเกย์
มาอาปากมาไอ้เหี้ยมา
ออกอักออกอักเลย
วาย
เออ asshole fucker
เอกมาทุบกระจกเลย
อะไร อยู่นี่กูมีกล้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ได้ไงวะ
มึงเย็บหรือมึงเย็บเลยซึด
กระจกกูแตกจ้า
มันหากล้องกูไม่เจอเว้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไรอ่อน
อะไรวะ กูยิงเลือด
มันเจาะ ไอ้เหี้ย
กูยิง
ยิงเวนโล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 เอกโลโล คณะ
ไม่มีทวิตเหรอ
หน้าต่างโดนเจาะ
กูว่ามีทวิต เดี๋ยวหมอไม่กระวีดฟันอีกอะ
ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่นะพี่จ๊าบ
ไม่ ได้หลุด โลแฟตป่ะ โลแฟต อุ้ยกูโดนแล้ว เพื่อนช่วยเหรอ
ผมเนี่ยแหละช่วย
Thank you
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้
Thank you
ตัวหนึ่งเจ็บแอช
โอเค ได้แล้ว
สวย
อะ ได้ไงวะตัวซ้อนคือ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยแบตหมดไอ้
นะ อะไรพี่
แบตโน้ตบุ๊กเหรอ
เหี้ย โทรศัพท์หมด
ไม่ใช่แบตโทรศัพท์หมด
คิดว่านะ จริงๆแล้วอะ
อืม
น่าจะลองแบบเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง
อ้าว
เล่น
นั่นคือ
แต่สตรีมานานแล้วไม่ค่อยได้หยิบชายชาตรีมาเล่นเลย
เพราะงั้นแล้ว
หยิบชายชาตรีสักตาหนึ่งแล้วกัน
หยิบผู้หญิงมายิงหัวให้
นี่ชายชาตรีชายชาตรี
เหี้ย
แต่ถ้ากูหยิบผู้หญิงมาก็นั่นแหละไปดูในรุ่น34ใหญ่ๆทั้งนั้นถ้ากูได้ยินเสียงปืนทาชาต้าปะ คิดไปเอง
เนี่ยช่องบอยไงเหี้ยคิ
ก็ช่องบอย
ดไปเองก็คิดไปเองก็เหี้ยได้เหี้ย
โอ้ย
ช่องบอยอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ย
ปุ๊บปิ๊บปิ๊บ
เฮ้ยอะไรวะ
ปุ๊บปิ๊บปิ๊บ
เฮ้ย
ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
พี่ผ่าอะไร อุตส่าห์อยู่เนียนๆ
เฮ้ย
คนนี้นี่เนาะ
มันไม่รู้หรอกเชื่อพี่ดีมันโง่
โอ้ก็พูดอย่างเงี้ย เดี๋ยว อยากโดนทะลวงตูดได้ไหม
แต่พัดเขารวมเลย
ฮะ
พัดเขารวมเลย
ผมเล่นอยู่แล้วพี่ ผมเล่นอยู่แล้วพี่ พี่นะไม่พี่นะไม่เข้าร่วม
อ๋อพี่ต่อต้าน
ใช่พี่ต่อต้านอ้านั่นไง
ปฏิเสธ ช่องบอยตาย
ตัวอะไรวะ
เมื่อเด็ก โอ้โห
เจเกอร์
โยเกิร์ตไอ้เหี้ย potato raw เหี้ยแก๊ง
เรียกมันนะ
Godfather raw ไอ้เหี้ย
เอาเหลือกันสองคนนี่หว่าเฮียลืม
อือฮึ
โดนใครวะ
โดรน deploying แป๊บนึงนะเพื่อนอย่าเพิ่งรีบ
แล้วโดนใครทิ้งไว้จุดเกิดเนี่ย
โดนพี่เอง
จุว่ะ
อุ้ยจุ
นะเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่เล่นโดนตัวเองแล้วไปเล่นโดนคนอื่นแล้วไปสแกนโดนคนอื่นนะ ดูจุ
มันยิงมือทิ้งวะ
เออ
เออ ทุยเชียผ่านไป
ไปหาเพื่อนดีกว่าวะ
จุ
ไปกูเว้ย เอา
ไป
โมทิตานวลน้อง เอเซ โมโย
ยี่กูสุดยอด
เอ้ยได้
ขวา
เลจุ
โมทิตานวลน้อง
จุคณะ เอ้ย
เฮ้ย
อี
ได้ไงวะ
โยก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 อี ไอ้เหี้ยโยกไอ้เหี้ย โยกโยกโยกไอ้เหี้ย
ชิ
อ้าวได้อะ
ชิบหายแล้ว วืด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 
ไอ้เหี้ยรอด
ได้ไงวะ
เลือดกูเหลือ20
ยังไม่เห็น เฮ้ยเชี่ยพี่จูทุบผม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 
ไม่ทันไม่ทัน
ไอ้
โมทิตานวลนอ
เหี้ยไม่ทัน
สกา มันวิ่งมาแล้ว เอซ่
รอดไอ้สัส
อะไรวะ
เซนามาโย
ไปดูไปเลย
อินไซด์ว่ะ
ใช่
พี่ผมไม่รู้นะ
แม่ กดผิด
เฮ้ยนั่นเจอแล้วบอมบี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 
เงียบ
จะใส่เกาะเขาด้วย บีบีบีพี่บีบอมบีขวาขวาขวานั่นแหละ
ไอ้เด็กวาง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 
defuse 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 defuse
วางวาง
วาง
เฮเซตามาตาโมยุตรา โมทิตากูแตก
ไม่แตกไอ้เหี้ยกูถือว่าอยู่ ไอ้สัตว์จะไม่วาง
ไม่แตก
ต่อให้มัน
เอา
แหลกไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ
อยู่ตรงนี้ดิวะ
อ้าวพี่ชาบขึ้น
โอ
อ้าว้
ยแต่มากันตามสิ
อ้าว
กูยืนข้างเหมือนเดิมเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้แขนหมดเลยสัตว์
เอี้ยแต้มมันห่างแค่30เองอะไม่มีสโคปไม่มีประกับไม่มีท่อหน้าปืน
นี่กูน่ายิงมึงได้ว่ะ ไอ้เหี้ย ชีวิตเหลืออะไรมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปลองดิยืนท้ายนู่น กูเชื่อมันใน AK กู
เอล่าอยู่ในห้อง
อุ้ย
อุ้ยได้ด้วยเหี้ยไป
วิ่งมาแล้ว
อุ้ยอีไซด์ไม่ทัน สวย
กูเชื่อมันใน AK กู
พี่ พี่เอ้า
ถอนไอ้เหี้ยไม่ออกมา ถอนอยู่ตรงรถ สวย
สุดยอดน้องรัก สุดยอดไปแล้ว
มึงมาแปลกๆว่ะ <laughs> เนี่ย
กำลัง walking อยู่กำลังเป็น Michael Jackson
ไม่ เป็นไมเคิลตัง
ไงดีวะ
เอ้ยทำไมมันไม่โดนไอ้นี่วะ
โอ้โหสุดยอดแฟดกู
จำไว้ ไอ้ควาย
ผมจะเข้าไปเอ้าแม่ง
โอ้ไม่ อ้าวโดนมันเอง
เหี้ย พังไม่ได้ยินเลย
ทอนอยู่ห้องน้ำ
เยเกอร์ เยเกอร์ข้างล่างตีเดียวมาประตู โอ้โหรูเล็กๆก็ยังอาจจะเอา โอ้โหสุดยอด
ฟอดว่ะ
อยู่ไหนวะ
วอดไม่รู้
เจอแล้วเอียบอยู่บันไดเฮ้ย
บันไดเหรอ
อะไร
ได้จัดไป
ข้างในส่องไปส่องไปส่องไปทางหน้าต่างทางซ้าย เอออยู่งั้น
ระวังมันออกมาข้างล่างนะ ประตูข้างล่างเปิดนะ
เฮ้ย
โลกอะไร
คิวจี
อยู่ชีไอ้
เฮียกูจำได้มันถึง เหล็กตรงนี้หายไปได้ไว้แสบ